นั้นนั้น
ทายหลาดซะเกินเออหลาดก่อน
ถ่ายวิดีโอป่ะ เนาะ นี่ครับลาดพี่น้อง
เจียวปลาแดกเอา
เจอไปแดกครับ
อยาก
นี่ไทยหมดนี่น้ำนะ
อยากกินหนอน
โอ้เอานอนให้น้องหน่อยพี่แอ
สอนมาแม่
อืม ขากบ่บัดนี้
เอาตอนดิ
ยั่ว
สวัสดีครับกับนาย ออนทัวร์ครับมื้อนี้มากิน ตำหอยแครงครับผมใส่หมึกกรอบครับพี่น้อง
อืม
อืมมามาเบิ่งกันครับพี่น้อง
หอยแครง
มา ตำหอยแครงนี่ มื้อนี้ลงทุนหลายครับมื้อนี้ สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวสดน้ำครับพี่น้อง มื้อนี้ต้องลุยให้เบิดเด้เบิ่งกันยาวๆเลยครับ อืม อืม ใจทำได้พี่น้องเอ้ย อืม ขอท่า
ตะบางนะ ตางนี้
อืมร้อนก็อย่า ยังไม่
อะไรจะเอาอะไร น้ำเหรอ น้ำอยู่ไหน
ผมจะนั่งตรงนี้ป่ะ นั่งตรงไหน
ไม่เอานะ
นั่งกับแม่ก็ได้แม่เอา
ไม่นั่ง
เอาแก้วพ่อออกมาเลย เอานมซื้อฟ้าไว้ให้แม่หน่อย
อืม ไปไหน ไม่จานมา สรุป อร่อยปะ
เอาเข้ามา
ผมมัด จัดจ้านครับพี่น้อง
เอาอะ
นั่งตรงนี้จะจ้า
นั่งข้างแม่ก็ได้
อืม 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 ขอทานพี่น้อง
อันนี้ของหนูเหรอ เอานอนไหมไม่เอา
ไม่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา ทำไม
ไม่เอาพี่เอ
นี่
ทำไมไม่รักพี่อะ
รวยแล้วครับ
ไม่เอา
ใส่มือเลยเหรอ
อืม
ฮะ
แล้ว
ไม่ตกนี่ไหม มาคนอื่นไปเลย
อืม
ก็นัวไปนั่นนะ มันถึงน้ำเนาะ
อืม นี่ กับใบบัวบกครับ ขอทาพี่น้องแมว อืม
เผื่อว่าบ่เผ็ดกะกินน้ำพริกเด้อ
อืม
ยำน้ำพริกเด้อ
กระเทียมอืมเอาไป
ไม่เอา
เดี๋ยวให้ปล่อยลูกไปทำกิน
อ่า
อืม
ล้างน้ำ
เอา
จ้ะ โอเค
แม่ ตาตาหนู
ขอโทษค่ะ
มันคือเสียง
อืม
ปากคือ
กินเลยค่ะกินเลย
แม่ติดแขน
ไหน
ติดแขน
มันเป็นแถวอยู่หอยแครง ใช่ป่ะ
ลวกสุกก่อน
คุ้มค่าอยากอยู่
ใช่ป่ะ
เออกินหอยแครง
ทอดเจ้าอยากเนาะ
อืม
บ่ถือกันกับหอยแครง
แม่สวยมากอยู่
มันเป็นยังครับ
อืม
อยู่ข้างหลังอ่ะ
กินยำไหนวิ่งหัวยำมัน
แม่
เนาะจ๋า
เออไม่เป็น
ข้างหลังก็สวย
ไว้
ผู้หญิง
ค่ะ ใช่เหรอ
ลูกเห็นเหรอ
ลูกเป็ดไม่ใช่เหรอโอ้ไม่ใช่
ดู
หมีเหรอเห็ดเหรอ
เห็นคน
อืม
ค่ะ
เป็นหัวคน
เนาะ
อันนั้นมันเป็นหมวก
ใช่ไหม
ใช่ หรือว่ามันเป็นเห็ดอ่ะ
อืม
หรือว่าเป็นหมวก
แบบ
น่าจะเป็นหมวก
แรงกดห้องแรง
น้ำตาไหล
ยังกลัวหมูกระทะ
บ่ ไม่ไหวแล้วหมูฮะ
น้ำน้ำน้ำ
ใช้งบหลายออกมาหนึ่ง
ไม่รับบอก
อืม กระโดดลงมาลูก
เศร้าดีกว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดมากกว่านี้
<laughs> บอกจะเราว่าเผ็ดเผ็ดบอก อืม อะไร
อืม
โอ้ย ปากโป นะจ๊ะ
ไม่รัก
ไปเพื่อนจ้ะ
ไม่มอง
นะจ๊ะ พ่อมึงดี
ทำไมเราเสียง <laughs> เดี๋ยวแกก็ขำ
อย่าไปบอกนะจ๊ะใส่ไผรู้สึกสิด่าพอเลย
<laughs>
ขนาดแอบแบบบอกแล้วมือแอบบอกนะจ๊ะมันแบบนะจ๊ะ
อืม
มันจะพูด
พอไว้เพื่อ
ทำไม่ดี
จ้า
เออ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 
มาแล้ว
บอกบอกดีกว่า
<laughs>
อืม
จ้าจ้า หนูไม่ได้ว่า
หนูไม่ได้พูด
เหรอ
เอาเอา
มือคือมือว่ามันมาถามว่าผู้ขายอยากกับแก่บอกว่า
<laughs>
อยู่ในติ๊กต็อก
เอาลูก
ครูบอกครูบอกว่าให้ จำมันได้
ใช่ไหม
อืม
เพชร
เอาไว้ไหนอ่ะ เอาไว้ไหนอ่ะเอาไว้นี่ก็ได้
วางเลย
แซ่บเลยล่ะ
พ่อบอกว่าบ่เผ็ดพะนะ
อืมบ่เผ็ดตัวป่านนั้นจะบอกให้ใส่พริกอีกอยู่
ถ้าถ้าเด็กก็กินอันนี้
ถ้าอย่างน้อยจะกินพริกหน่อยอ่ะ ใช่ เงียบเนาะมันเสาร์ไหม
ตำ ด้วย
ซีรีส์อยู่ ว่าเงียบบ่
ไว้กินข้าวกล้องไว้กินเนาะแอะ
จ้าเงียบบ่
ติดหมดเลย
เนี่ยมันยังคนบักหลายเนาะ
ไงคือว่ามีร้านเปิดจ้ะ
ไม่เปิดอีกหน่อย
อืม คนหลายคนหลายเลย คนหัวเดือนเดือนเนี้ย
คนอยู่หาสื่อหรือเปล่า
ดูหน้าคน
อืม
อืม
พี่เห็นสเก็ตบอร์ดด้วย
อืม
แพงมากเลยเก้าร้อยห้าสิบ
อ๋อใช่เหรอ
ไว้เซลูกอืม
มันจะมาขี่หมองไหนค่ะ
ปูนปูนกับมี
ถ้าอย่าง
นั่นหนึ่งร้านนั้นตำรวจเลย
ถ้าอย่าง
ซื้อสเก็ตบอร์ดแม่แล้วซื้อหมวกอีกซื้อนี่อีก
เออ
ซื้อที่ใส่เขาอีก
แต่ละข้อ
<laughs> หลายอันหลายอย่าง
ว่าจะถึกไหมน้อง
หนูไม่ใส่เนี่ยหนูไม่แน่น
อุปกรณ์ safety
ว่าจะนึกว่าจะถึกกันสเก็ตหามันก็ร้อยกว่าบาทโอ้ย
ไม่แน่น
นี่หลายหมื่นเนาะ
ถ้าถือมันต้องเป็นต่างประเทศ
แม่ชอบกล้วยเหรอ
มัน
ไม่เอาไม่กินพันมา โอ้ขออนุญาตเลยพี่น้อง
ซื้ออยู่ต่างประเทศมันถูก
เห็นแล้วค่าเขียวค่ากัน
หอยแข็ง
ของที่แมนดูนี่เปิดมาก่อน
ไทยเฮาหาก็มาฮีตอันว่างนี่
เนาะ อันเข้าไปแล้ว
แล้วก็ไปในปาก
ไปเที่ยว
แบบ
แปด
ถึงผู้เฒ่าเนาะกินอย่างข้าเขียวข้าข้าง
ผู้ผู้เฒ่า
<laughs> ก็จะว่าผู้เฒ่าค่ะว่า
พ่ออายุเท่าไหร่ล่ะ พ่ออายุเท่าไหร่ล่ะ
สี่สี่สิบแล้ว
เท่าไหร่ล่ะ ทำห้า
ครับผม
ยี่สิบห้า
ทำหก นี่นี่น่ะ
อืม
คุณพ่อทำได้เหมือนลิง
ทำไมคุณพ่อทำหน้าแบบนี้
อะไรนะ ลิงไปทำไง
ทำไงทำให้พ่อดูนี้ มันเป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่ไปเอาไง
อืม ลิงเล็ก
หอยแครง
แม่
หืม
ซื้อมากินตัวอะไรเนี่ย
หอยแครงกับแพงแพงโลสองร้อยเลย
อยากอยู่
อืม
แพงอะไรซื้อกิน
จะกินต้นมุ้งเมื่อไหร่เหรอ
มันมีร้านเดียว
อืม
อืม ไม่ว่าไปลวกทุกวัน
อะไรบอก
ลวกทุกกาเลย
อะไรบอก
อืม
อืม
แม่ปิดบอก
รอ
มึงว่าแม่ปิด
รอพาไป
กินไปแล้ว
บอก
ชอบไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วบอกบอก
อืม เอา
ถ้ามันเผ็ดแล้วมันสิเศร้าเผ็ดบ่ได้แบบแล้วมันก็น้ำน้ำทรมาน
ปากโผล่ดิ เอ้า ตัวอะไร
ต้องกินน้ำเบิดเป็นกระติก
หืม ตัวอะไร
เดี๋ยวมาทำพ่อลง
แมวน้อยเหรอ แมวน้อยเหรอ
อืม
ไม่ใช่แมวแมวอะ อืม
ปลาวาน
อืม
ปลาวาน
เนี่ย
ลูกโป่ง
คือตืด ฮิปโป
สิเบิร์ดละค่ะร่วมกันนี่สองโลป่ะ
พี่ พี่เป็นปลาฉลาม
มันกรอบโลหนึ่งป่ะ
อืม หมูกรอบ
พี่เป็นลิง
ห้าสิบบาท
พี่เป็นฮิปโป
เอาเกมมา
พี่เป็นฮิปโป พี่เป็นฮิปโปพี่เป็นฮิปโป
เหรอ แม่ก็อิ่มนะกินนอนเยอะ
หนูไม่กิน
อิ่มนอน
หนูอิ่มหนอน ไม่อยากกินแล้วอิ่ม
อืม
ขอกินอันนี้ด้วย แล้วก็มากิน
โอ้ ผู้ใดคือว่าสีหูดังดูมันคันดังเนาะ คันดังเทไปเกาดังโมแมนเด้พี่น้องเอ้ย อืม คอมเมนต์มาเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าบักสีหูดังว่าซั่นมันก็สีแต่หูดังแท้ว่าเดี๋ยวผมจะบอก บ้านในคันดังไว้เกาหูดัง อืม บอกว่าศูนย์
เรื่องอะไร
ไม่ไผหรอก เนาะ ขั้นห่วงสิไปเกาตุ้มมังไม่เศร้าขั้นบอกคน บอกคอมเมนต์มา ผมไม่อยากจะบอกหรอก
ไม่อยากจะบอกเลยนะ
มาดู มาดูพวกคอมเมนต์
ขำไม่ไหวแม่
มาดูผมกัน
โดนด่าและหนึ่งกลุ่มเบา
ก็เลย ผมปล่อยผ่านดูแล้วหลายคลิปแล้วมาทักท้วงกัน ขั้นดังสิไปให้เกาดากว่ามันสิเศร้าขั้นบอกคน ว่าอย่างบอกแมว
ๆอยู่ที่ตอนนี้ มี
อะไร
อืม ผู้เพิ่นคอมเมนต์มามุมมองจะมีกันนะครับ พอ ถ่ายเบิ่งอีกแล้วครับเพราะเน็บแนมผมเรื่อยเลย ไปทุกช่องไปเนี่ย
ดูดู กลัวฝน ไม่หนูหลบ
ที่เกิดเบียกเกิดงานเหรอ เขาให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเพื่อมีสาระบ่มีสาระกับผ่านก็ข้ามไปบ่ต้องเบิ่งอะไร
ไม่ควรทวงด้วยซ้ำไปไม่ควรทวง
อืม อืม
มันมันมันแบบ
นี่เห็นผมตีดังให้โอ้ยคือตีแต่ดังแท้แบบว่า คันดังนี่นี่นี่ คันดังที่ไม่เก่าดากที่บ่ ประมาณศูนย์ มันกินมันคันเนาะให้ไง เพื่ออย่าเก่า
เดี๋ยวทิชชู่มันนั้นทิชชู่
ไม่ชั่ว
จ้ะนู่นนู่นเนาะ ข้างนอกเราหมดยัง
ทุกคนไม่ดีเพิ่งก็บอกว่าอย่าไปตอบโต้เขาครับมันคันเขียวครับพี่น้อง มันหลายกินไหม มันมากับพาม
บ่ตอบโต้กับบ่ได้เขาเดี๋ยวก็ซีเรื่อยๆเนาะ
อ่า คนมีหัวใจครับ
อันนี้
ค่ะ
นี่นี่ยังกินน้ำคันยังดีนี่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  นี่
เอา
นี่ มันคันนี่นี่ มันคันดังเด้นี่มันเก่า มันเท่าคันมาบัดนี่
แขนลั่น ไฟอาลาน
อืม
พี่เป็นบ้า
เย่เป็นบ้าโอเคไหม
โอ้ยเมื่อย
พี่เป็นทิชชู่ไหม
เอาที่สูไหมลูก
นี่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 ยังไงอ่ะ
มันคันแล้วนี่ นี่มันคันทั้งเถียนี่ อืม โอ้ยคันดังเลยเก่านี่นี่นี่มันเท่าคันมาบัดนี่
อ้าวบ้าบ้า
อืม
เด็กสิ
เดี๋ยวล้างน้ำมาลูก เมื่อนั้นก็ขอขั้นหัวเก่าตุ้มหม่องนี่เท่าขั้นไหนวะคน
โอ้ย โอ้ยจามตัวเอง
อืม
เราบ้านเนี่ย
มองมาอย่างหัวเนาะคนไทยเฮาก็ได้
มาช่วยหน่อย เมียว เมียว เมียว
ได้ป่ะ
ไปบายกับพี่แอไป
ครับอันนี้ก็
ไป
ฝากไว้นะครับผู้เป็นคอมเมนต์มามั่วๆมันก็คอมเมนต์มาอันเป็นกำลังใจให้ครับผมขอขอบคุณหลายๆครับผม อันผู้คนบ่แต่แตกนะเพิ่นคอมเมนต์มาให้ว่าเรื่องนี้สังเกตเขาสุก ลูกคนคนนั่นนั่นนี่มาเขาสีดังกันจังซี่บอกไว้ ให้เจ้าขั้นหน้าผากเจ้าไปก่อสนองเด้อบัดนี้ อืม นั่นนะออกมานะครับ พอกันไหมครับคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
บ๊ายบา
นะจ๊ะ
ย